สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวมาเลเซีย สื่อข่าวเศรษฐกิจของมาเลเซียได้รายงานว่า ทุเรียนไทยจากอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีจำนวน 20 ตัน ขายหมดภายใน 1 ชั่วโมง หลังจากที่เครื่องบินเช่าเหมาลำลงจอดที่สนามบินเซินเจิ้นของประเทศจีนเมื่อวันพุธที่ผ่านมา จากสำนักข่าวเบอริต้าฮาเลียนมาเลเซีย ก็มีชาวมาเลเซียได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยครับ ทุเรียนไทยยอดส่งออกและราคาดีกว่ามาเลเซียได้เพราะจีน และนี่แหละคือประเทศจีน ทั้งที่ประเทศอื่นกำลังต่อสู้กับปัญหาเศรษฐกิจ เพราะโคโรนาไวรัสที่มีต้นกำเนิดมาจากพวกเขา แต่ GDP ของพวกเขากลับโตขึ้นสวนทางกับเศรษฐกิจโลก คอมเมนต์ต่อไป เท่าที่ฉันรู้ หากทุเรียนหรือผลไม้มาเลเซียต้องการเข้าสู่ตลาดจีน จะต้องส่งออกผ่านประเทศไทยเท่านั้น และประเทศไทยจะเป็นที่เก็บผลไม้ของเรา เพื่อขายให้จีนโดยมีค่าคอมมิชชั่น คอมเมนต์ต่อไป อีกไม่นาน จีนก็สามารถปลูกทุเรียนได้เองภายในประเทศ พอถึงตอนนั้นชาวสวนทุเรียนไทยก็จะร้องโอ้ย แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ ทุเรียนมีราคาแพงเนื่องจากมีความต้องการสูง แล้วก็ไม่ใช่ทุกประเทศที่สามารถปลูกได้ ประเทศในเขตร้อนชื้นเท่านั้นที่ปลูกได้ ร้อนมากหรือหนาวจัดหมดสิทธิ์ อย่างในมาเลเซียก็ได้ผลผลิตสูงและรสชาติดี คิดว่าน่าจะดีกว่าไทย แต่ส่งออกและราคาแย่กว่าไทย คอมเมนต์ต่อไป ทุเรียนไทยราคาส่งออกดี แต่รสชาติสู้ทุเรียนมาเลเซียไม่ได้ คอมเมนต์ต่อไป ทุเรียนไทยขายในจีน 20 ตันหมดภายใน 1 ชั่วโมง อาจเป็นเพราะช่วงนี้มาเลเซียไม่ได้ส่งออกทุเรียนไปจีน คอมเมนต์ต่อไป ขอบคุณประเทศไทย น่าจะส่งไปสัก 200 ตัน จีนจะได้ไม่นำเข้าจากมาเลเซีย เราจะได้เก็บเอาไว้บริโภคเอง และราคาในประเทศก็จะได้ไม่แพง แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ ฉันว่าไม่ใช่นะ 95% ของผลผลิตในประเทศไทยถูกส่งไปยังประเทศจีน แต่สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดจีนได้แค่ 1% เท่านั้น ดังนั้นทุเรียนมาเลเซียก็คงไม่รอด คอมเมนต์ต่อไป เมื่อปีที่แล้วมาเลเซียก็นำเข้าทุเรียนจากประเทศไทย ปีนี้คิดว่าคงต้องนำเข้าอีกแน่นอน เพราะผลผลิตในประเทศไม่เพียงพอต่อการบริโภค คอมเมนต์ต่อไป มาเลเซียไม่มีเครือข่ายธุรกิจต่างประเทศ ผลผลิตทางการเกษตรมาเลเซียจึงสู้ไทยไม่ได้ ไทยแลนด์พวกเขาเก่งเรื่องค้าปลีกและค้าส่ง ถ้าระบบการซื้อขายออนไลน์ของมาเลเซีย สามารถลิงก์ออกนอกประเทศได้ มาเลเซียคงเป็นศูนย์กลางตลาดมุสลิม คอมเมนต์ต่อไป มาเลเซียควรเลิกให้ความสำคัญกับทุเรียนและยางพาราได้แล้ว ควรจะมุ่งเน้นไปที่การปลูกข้าวดีกว่า เพราะความต้องการข้าวในประเทศมากขึ้น แต่ผลผลิตไม่เพียงพอ แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้2คน คนแรก คนมุสลิมในมาเลเซียส่วนใหญ่ ต้องการรับราชการมากกว่า การเป็นเกษตรกรไม่มีใครอยากเป็น ยิ่งเป็นชาวนาปลูกข้าว ยิ่งไม่มีคนอยากทำ ไม่คุ้มและเหนื่อยมาก และที่สำคัญคุณจะกลายเป็นพลเมืองชั้นสองทันที คนที่สอง รัฐบาลควรสนับสนุนให้ประชาชน เปลี่ยนวิถีเกษตรกรรมไปสู่ภาคธุรกิจจะดีกว่านะ คอมเมนต์ต่อไป ถ้ามาเลเซียต้องการขายสินค้าทางการเกษตรแข่งกับไทย การตลาดและการโฆษณาประชาสัมพันธ์ต้องมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญที่สุดคือการแข่งขันต้องไม่ยึดติดกับเชื้อชาติและศาสนา เพราะการค้าขายจะต้องทำได้กับทุกประเทศ และคนมาเลเซียต้องลดความอิจฉาเพิ่มความภาคเพียรด้วย คอมเมนต์ต่อไป อนาคตเมื่อความต้องการทุเรียนของตลาดจีนมากขึ้นเรื่อยๆ รัฐบาลจีนคงต้องหาวิธีปลูกเองภายในประเทศ และเมื่อถึงตอนนั้น คนไทยและคนมาเลเซียก็จะได้กินทุเรียนในราคาที่ถูกลง คอมเมนต์ต่อไป พื้นที่เพาะปลูกทุเรียนในมาเลเซีย เริ่มลดน้อยถอยลงทุกปี เนื่องจากประสบปัญหาด้านราคาและส่งออก คอมเมนต์ต่อไป หวังว่าทุเรียนมาเลเซียจะกลับมาแข่งขันในตลาดส่งออกได้อีกครั้ง คอมเมนต์ต่อไป ทุเรียนไทยเปลือกหนาเม็ดโตเนื้อน้อย รสชาติไม่อร่อยเท่าทุเรียนมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อไป ไทยส่งออกทุเรียนไปขายในจีนมากขึ้น จนทำให้ความต้องการและราคาทุเรียนมาเลเซียในจีนลดลงมาก คอมเมนต์ต่อไป เรามีเกษตรกรที่มีประสบการณ์ และมีผลผลิตที่มีคุณภาพ ทำไมความต้องการของตลาดส่งออกถึงแพ้ไทย คิดให้เยอะหน่อยนะ รัฐบาล คอมเมนต์ต่อไป มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะ ทุเรียนมาเลเซียมีรสชาติและเนื้อสัมผัสที่ดี ไม่แพ้ทุเรียนไทย แต่ส่งออกและราคาทำไมเราถึงแพ้ คอมเมนต์ต่อไป สื่อโกหกลงข่าวมั่ว คนจีนไม่กินทุเรียนไทย ที่เห็นนั่นเป็นทุเรียนมาเลเซียส่งผ่านไทยไปจีน คอมเมนต์ต่อไป มาเลเซียเคยขึ้นชื่อเรื่องทุเรียนและผลไม้ต่างๆ รัฐบาลมาเลเซียควรส่งเสริมและสนับสนุนเรื่องตลาดส่งออก ถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้คงตามไทยยาก คอมเมนต์ต่อไป ฉันอยู่รัฐกันตันติดกับชายแดนไทย ฉันก็กินแต่ทุเรียนไทยนะ ฉันว่ารสชาติและเนื้อสัมผัสมันดีกว่าทุเรียนมาเลเซีย แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ นั่นแหละคือสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาทุเรียนมาเลเซียตกต่ำ เพราะคนในชาติไม่สนับสนุนสินค้าในชาติตัวเอง คอมเมนต์ต่อไป ฉันคิดว่าทุเรียนมาเลเซียสายพันธุ์มาลายู ส่งออกได้เฉพาะไปสิงคโปร์เท่านั้น รัฐบาลควรหาตลาดอื่นให้เกษตรกรด้วย แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ ใช่ ทุเรียนมาเลเซียส่งออกไปได้แค่สิงคโปร์ แต่มันก็แค่ 5% ของผลผลิตทั้งหมด คอมเมนต์ต่อไป ประเทศไทยมีทางหลวงสายตรงไปยังประเทศจีนแล้ว จากกรุงเทพไปยังเมืองคุนหมิง ใช้เวลาเพียง 36 ชั่วโมง หากรถไฟความเร็วสูงแล้วเสร็จ จะใช้เวลาเพียงครึ่งวัน แต่ในประเทศของเราเรื่องรถไฟความเร็วสูงยังเป็นข้อพิพาทอยู่เลย คอมเมนต์ต่อไป ประเทศไทยมีความก้าวหน้าในภาคเกษตรกรรม และพัฒนามาโดยตลอด มาเลเซียโชคดีที่มีทรัพยากรใต้ดินมากกว่าไทย แต่อีกไม่นานมันก็คงจะหมดไป มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ จากนี้ไปอีก 5 ปีข้างหน้า ทุเรียนมาเลเซียจะกลายเป็นตำนาน ส่วนทุเรียนไทยจะไปทั่วโลก พูดแล้วเศร้า นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวมาเลเซีย ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ